การสั่งซื้อสินค้าหลุด QC จะไม่ได้มีการสั่งผ่านแชทนะคะ ทุกคนต้องสั่งผ่านเว็บไซต์เท่านั้นเพราะมันต้องตัดสต็อก real time เราเลยจำเป็นต้องจำกัดช่องทางการสั่งซื้อให้เหลือแค่ช่องทางเดียว ให้ลูกค้าไปกดสั่งซื้อเองมาก่อนได้ก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วก็ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีนะคะ ถือว่าเราได้แจ้งเงื่อนไขของสินค้ามีตำหนิไปแล้วเนาะ อย่างเช่นอ่ะลูกค้าค่ะมองเห็นไหม เห็นรอยเปื้อนตรงนี้ไหม ตรงสีเขียวๆเนี่ยมันจะมีตรงนี้คือจุดที่เป็นตำหนินะคะ คือมันเป็นรอยเปื้อนบนผ้า ซึ่งผ้านี้มันเป็นสีครีมเนาะ มันเลยเป็นรอยเปื้อนที่เหมือนแบบว่าเราไม่สามารถเช็ดออกได้ แต่ถามว่ามันมีผลต่อการใช้งานไหม ส่วนอื่นของน้องยังปกติทุกอย่าง เอาจริงๆนะ คลาสสิก 18 นะคะ ถ้าคือใบบางใบอาจจะมีสติกเกอร์สีเขียวติดอยู่ แต่บางใบก็อาจจะไม่ได้มีนะบางทีมันหลุดออก แต่ว่าเราคัดออกมาแล้วว่ามันหลุด QC น้องขา มันเป็นไรหรอ มันเป็นไรใบเนี้ย <laughs> เป็นรอยถลอกนิดเดียวซึ่งนิ้งไม่เห็นด้วยซ้ำลูกค้าค่ะ บางทีมันเล็กมาก คือ QC เราตาเฉี่ยวคมมากจริงๆ มันจะมีรอยถลอกนิดนึง อะไรประมาณนี้ค่ะ คือหลุด QC เรามันจะเป็นประมาณคือผ้ามีรอยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวนิ้งจะไล่ไปทีละใบนะคะ เป็นราคาหลุด QC หมดเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอเดียของหลุด QC จะเป็นยังไงบ้างในแต่ละใบ ซึ่งใบที่ลูกค้าได้ไปอาจจะไม่ใช่ มันจะอาจจะไม่ใช่ใบนี้นะ ซึ่งมันอาจจะเป็นตำหนิอื่น อย่างเช่นอาจจะเป็นรอยตรงนี้ อาจจะเป็นรอยตรงนั้น อาจจะเป็นด้ายรุ่ยตรงนี้ แต่ว่าทุกใบยังสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้ครบนะคะ แต่ราคาคือน่ารักที่สุดแล้วนะคะ เพราะเราคัดออกมาไม่ได้ให้จำหน่ายในราคาเต็มอยู่แล้วเนาะ รอยเปื้อนหนักจากน้ำมันบางทีอ่ะเครื่องจักรเย็บอ่ะมันมีน้ำมันเนาะ มันจะเป็นรอยสะกิดเห็นจุดตรงนี้ไหมเอ่ย อันนี้เป็นรอยเปื้อนจากน้ำมันที่ลบไม่ออกนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Story 35 รุ่นนี้มันจะเป็นคาดอกคาดเอว ถ้าลูกค้า ได้ไปในราคาเต็ม return กลับมาเราก็ไม่สามารถแก้ไขได้เราเลยจำเป็นต้อง นำมาจำหน่ายในราคาหลุด QC นะคะ ช่องดีนะคะ ช่องดีด้านในเอาจริงๆนะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง แต่ถ้าใครรับได้นะคะ 899 ค่ะ Shiny Nylon อีกแล้วค่ะ คลาสสิก 19 ค่ะตำหนิเหมือนเดิมค่ะ รอย scratch หรือรอยถลอกบนผ้านะคะ ไม่ใช่ผ้าขาด แต่มันจะเป็นการถลอกของสี เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มันจะถลอกจากชมพูเรียบๆอ่ะ กลายเป็นชมพูอมส้มๆตรงนี้ มันเป็นแค่สีที่เราเคลือบไว้อ่ะ มันมีการสะกิดออก แต่ไม่ใช่ผ้าขาดนะคะ นี่คือตำหนิของรุ่นคลาสสิก 19 นะคะ ราคา 799 บาท ใครที่ซื้อคลาสสิก 17 และ 19 ในราคาหลุด QC ส่วนมากจะเป็นตำหนิบนผ้านะคะ ก็คือเป็นการถลอกของสีบนผ้าเนาะโอ้ยรุ่นนี้รุ่นโปรดนิ้งอะ <laughs> ทำไมมาหลุด QC ล่ะ ใบนี้น่ะสวยมากเลยนะคะ นิ้งใช้ไปญี่ปุ่นด้วยคลาสสิก 9 ค่ะ ทรงสวยเป๊ะประหนึ่ง Prestige แต่น้องอาจจะมาด้วยตำหนิน้องเลยถูกจำหน่ายในราคาหลุด QC 899 จากราคา 1,990 มันคือตรงนี้มันจะเป็นหนังวีแกนค่ะลูกค้าค่ะ แล้วมันมีความไม่เรียบ เหมือนมีความโดนความร้อนหรืออะไรมาเห็นไหม นี่ค่ะตำหนิอยู่นี่ค่ะ ไม่แหวกดูไม่รู้ค่ะ นิ้งไม่รู้เลย เราให้ลูกค้าที่รับได้ในราคาหลุด QC ค่ะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นอกนั้นใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เป็นหนังวีแกนแบบ shiny ตึ๊ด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 ตำหนิสีเขียวหลาด้านหน้าขอดูหน่อย ยาแนวไม่เรียบร้อยค่ะทุกคน ยาแนวไม่เรียบร้อยทุกคน ลูกค้าดู มันจะมีความเกยขึ้นมาแล้วมีความแบบเดี๋ยวขาวเดี๋ยวเทาเห็นไหม เป็นนิ้งนิ้งมองผ่านด้วยซ้ำนะคะ ให้ลูกค้าในราคาหลุด QC ค่ะ Light Carry 18 ฟังก์ชันอื่นๆ ยังใช้งานได้ปกติ เป็นเหมือนกระเป๋า3 layer นะคะ เปิดให้ดูนิดหน่อย ใช้งานง่ายๆนะนี่ก็ล้วงลงไปเลย ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้งใดๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะของสำคัญหน่อยมีซิปให้ ข้างในยังเหมือนเดิม บางรุ่นอาจจะมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อย ตรงนั้นนิดหน่อย จะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นิ้งว่าแอบเป็นตำหนินิดนึงนะ มันจะมีรอยเปื้อนตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นสีส้มๆเนี่ย ลูกค้าบางท่านที่ซื้อราคาเต็มอาจจะไม่ปลื้ม เพราะฉะนั้นเราให้ในราคาหลุด QC นะคะ เราคัดออกมาแล้ว เย็บไม่เรียบร้อยด้านหน้า คือมีการเดินได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีด้ายหลุดตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เย็บไม่เรียบร้อย และจีบตรงนี้มีความเย็บแล้วมันยับลงมาตรงนี้นิดหน่อย น้องน่ารักมากแล้วคือน้องมีกิมมิคแบบหัวเปียแบบนี้หัวเปียแบบนิ่มๆแบบ 759 ค่ะ เอาไปถือเปลี่ยนอารมณ์แบบง่ายๆ สบายๆโยนใส่รถไว้ยังได้เลยอ่ะ คือมันคุ้มกว่านี้ไม่ไหวแล้ว ลิปสติกค่ะ ช่องใส่ลิปสติกมี ขอเปิดช่องให้ดูแบบเร็วๆ มี 3 ซิปเนี่ย 3 ซิปเห็นไหม นะคะ รุ่นนี้ตำหนิคือเย็บไม่เรียบร้อยนะคะ เย็บไม่เรียบร้อยความจีบมันจะมีความย่นลงมาตรงนี้อ่ะเห็นแล้วนะ สามารถจัดน้องไปได้ในราคา 759 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใบนี้จะอยู่ที่คราบกาวเห็นไหม คราบกาวที่ลงไปอยู่กับผ้า shiny แล้วมันเอาไม่ออก คราบกาวขณะผลิต ใครรับได้ 759 ค่ะ ถ้าเกิดเจอใบอื่นตำหนิอาจจะอยู่ที่รอยบนหนังอะไรอย่างนี้นะคะ ขอคนรับได้รับไปเลยค่ะราคา 759 น่ารักน้องโบ ฟังก์ชันอื่นๆยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ข้างในซับในสี chalk pink เอาใจ สาวๆ ที่ชอบรักความแบบว่า เฮฮาชีวิตสีสันมีความสนุกในตัวฟังก์ชันยังจัดเก็บได้น้องเบามากนะคะ ใบนี้นิ้งถืออยู่นิ้งยังรู้สึกเลยว่ามันเบาเพราะ shiny ไนลอนน้องเป็นไนลอนนะมันเบาอยู่แล้วอะ คลาสสิก 29 ค่ะ จริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันควรจะเป็นแบบนี้ก็คือมีสายมาเกี่ยวรัดตรงนี้ แต่อันเนี้ยมันหลุดออกมานะคะสำหรับใบนี้ แต่ว่าเวลาใช้งานอะ มันตัวหมุดอะ มันโดนล็อกไปอย่างนี้แล้วไง นี่ไง อันนี้มันปรับได้ มันปรับได้ ปรับตรงนี้ได้ นะคะ อันนี้คือตำหนิของใบนี้ แต่ถ้าเป็นใบอื่นในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบรอยตรงนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่เราให้ในราคา 899 นะคะ ใบใหญ่ขนาดนี้ Prestige 3 นะคะ น้องเป็นทรงขนมจีบนะคะ ใบนี้ลูกรักพี่นก Prestige เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ การแบบโครงสร้างการตัดเย็บอะไรจะพรีเมียมที่สุด แต่ก็ยังไม่วายบางใบหลุด QC มาเราก็ไม่ได้ให้ลูกค้าจ่ายในราคาเต็มนะคะ Prestige เราก็มาขายในราคาหลุด QC เหมือนกัน ป้ายห้อยถลอก และเราเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันเย็บติดกับกระเป๋าไปแล้ว ตรงนี้หนังถลอกนะคะ ราคาเต็ม 3790 เราขายที่ 1,099 เท่านั้น อันนี้เป็นไอเดียตำหนินะคะ ไม่ได้หมายความว่าใบที่ลูกค้าได้ไปจะเป็นตำหนินี้นะ อย่างที่บอกก็คือเรามาให้ดูไอเดียตำหนิคร่าวๆ ถ้ารับได้กับตำหนิจัดเลยราคาตำหนิ ราคาหลุด QC ไม่ใช่ราคาตำหนิ ราคาหลุด QC นะคะ Light Carry 12 The Bag ของเรา อันนี้จะเป็นแบบแนวแฟชั่นหน่อยนะ เป็นหนังวีแกนทั้งใบ เราเน้นแบบฟังก์ชันข้างล่างอาจจะใส่รองเท้าแตะได้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วได้นะคะ มีสายยาวให้ เป็นสายนิ่ม สายกว้างเพื่อสุขภาพ ด้านในฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ เป็นเหมือนกระเป๋ายิมอะแต่ว่ามันมีช่องเก็บของจุกจิกสาวๆให้อะไม่ต้องพกอีกใบหนึ่งแยกก็ได้เนี่ย ช่องเก็บของจุกจิกเนี่ย ช่องล้วงช่องซิปคือมีครบ มีสองฝั่ง นะคะ ด้านหลังก็มีใส่โทรศัพท์มือถือใส่อะไรใดๆ ซิปลื่นปื๊ด ตรงนี้หนังถลอกค่ะ เห็นไหมดำๆ ลดไปเลย 2,500 กับความถลอกนี้ ฟังก์ชันยังใช้งานได้ครบ ย้ำอีกรอบหนึ่ง ทุกช่องยังการฟังก์ชันยังช่องไม่ขาด อีกหนึ่งรอยถลอกกับ Light Carry 23 น่ารักน่ารัก อุ้ยถือเป็นทรง box ทรง treasure ทรง box แต่ว่าถลอกแบบนี้เราลดให้ลูกค้า 2,000 นะคะ น่ารักฟังก์ชันอื่นยังใช้งานได้ครบครันเหมือนเดิมนะคะ มีช่องอะไรบ้าง สายยาว cross body มีให้ ช่องซิป ช่องใส่บัตร ช่องล้วงอเนกประสงค์มีให้เหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เห็นรอยนี่ไหม Light Carry 27 ค่ะ มีปัญหากับหนังนะคะ ตรงนี้ มันจะเป็นไม่ได้ถลอก มันไม่ได้ขาด รอยข่วน เอาง่ายๆมันเป็นรอยข่วน เห็นไหมคะ รอยขนแมว เรียกว่ารอยขนแมวแล้วกัน จาก 2590 เหลือ 799 นะคะ 799 ฟังก์ชันเนี่ยนะคะ สายยาว ช่องใส่ลิปสติกนะคะ ช่องใส่ลิปสติก ช่องล้วง ช่องซิป safety ช่องล้วงอเนกประสงค์มีให้ครบนะคะ แต่เราให้ลูกค้า 799 กับรอยสะกิดขนแมว คราบกาวแบบยิ่งใหญ่สีขาวตรงนี้ค่ะ เราก็ให้ลูกค้าในราคา 599 เท่านั้นค่ะสำหรับคนที่รับได้นะ เฉพาะใบนี้ที่ตำหนิมันเป็นแบบนี้ แต่เราให้ลูกค้าเลยค่ะ 599 เราไม่ปล่อยผ่านไปราคาเต็มค่ะ เราให้ลูกค้าที่รับได้นะคะ ช่องมีสายยาวให้ มีช่องซิปให้ มีช่องล้วงให้ ช่องใส่ลิปสติกมีให้นะคะ Light Carry 13 799 ค่ะ ราคาหลุด QC เย็บสายหูไม่ค่อยเรียบร้อย มีเด้ง 2 จุด เด้งฝั่งนี้ 1 จุด ได้เด้งฝั่งนี้ 1 จุด มีช่องใส่การ์ดให้นะคะ ด้านหลังมีช่องใส่การ์ดให้ แล้วก็มีด้านในมีสายยาว cross body ให้นะคะ ช่องล้วง ช่องใส่ปากกา ช่องซิป safety ช่องใส่ลิปสติก มีให้ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติ ไอ้ตรงสายที่มันเย็บไม่เรียบร้อยอ่ะ มันคือด้านในค่ะ Light Carry 24 รอยเปื้อนค่ะ รอยเปื้อนบนหนังค่ะ ใบนี้สวยแพงมาก นิ้งว่ามันคือเหมือนเปื้อนกาวเห็นไหมตรงเนี้ย ใครได้ใบนี้ไปเอาจริงๆ คุ้มมาก 799 เท่านั้นค่ะ กับรอยเปื้อนที่มองไม่เห็นในกล้องด้วยซ้ำใบนี้ให้ลูกค้า 799 ค่ะสำหรับคนที่รับได้กับรอยเปื้อนบนหนัง เห็นไหมคะว่ามันมีรอยยับขึ้นมา ตรงขอบตรงนี้ เอาจริงๆมันยากมากนะ การคุมให้ตรงนี้มันไม่ยับเพราะมันโค้งอะ่ะ ตรงนี้จะเป็นรอยคลื่นขึ้นมาเห็นไหม เราให้ลูกค้าในราคา 1,199 บาท ลดไปเกือบ 2,000 ฟังก์ชันด้านในคุณภาพ Prestige ค่ะ ซับในไหมทอง เกรดคือดีที่สุดของฮาดารา เกรดดีที่สุดของฮาดารา การตัดเย็บวัสดุด้านในเห็นไหมซับในจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะของ Prestige ฟังก์ชันแบ่งเก็บเอกสารเก็บแล็ปท็อปเก็บใดๆ เก็บเอกสารสำคัญทะเบียนบ้าน หนังถลอกค่ะ Light Carry 22 799 มาอีกแล้วค่ะ เปิดช่องให้ดูด้านในนะคะ แล้วเดี๋ยวจะโชว์ตำหนิให้ดู เพราะดูด้านหน้าไม่มีตำหนิค่ะ ด้านหน้าไม่เห็นตำหนิใดๆค่ะ ใช้งานได้ปกติค่ะด้านหน้า ช่องใหญ่ใส่ปากกา ใส่ล้วงของต่างๆ มีสายยาว cross body ให้อยู่ในซีลนะคะ ช่องใส่ลิปสติก ช่องล้วง ช่องซิปนะคะ ซิปตีเต็มปิดของหล่นไม่หายนะคะ เพราะว่ามีซิปปิดเต็มนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีช่องซิปให้ตำหนิอยู่ไหนตำหนิอยู่นี่ค่ะสะกิดถลอกตรงนี้อยู่ด้านหลังด้วยสะพายปกติก็มองไม่เห็นค่ะ นิ้งให้เลย 799สำหรับลูกค้าที่รับได้กับสะกิดถลอกตรงนี้นะคะ สีของสายโดนดูดมาที่ตัวกระเป๋าค่ะ ใครรับได้อยู่ข้างหลังนะคะ ตัวหนังดูดสีมาค่ะ แต่อยู่ข้างหลัง ไม่มีผลกับภาพลักษณ์ด้านหน้านะคะ ใครรับได้ในจุดนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้ สายนุ่มมาก นุ่มมาก ใครได้สายไปเอาไปนอนกอดสบายจริง ๆ มันเบาสบายมากนะคะ 899 ค่ะ เป้น่ารักน่ารักแบบนี้ ช่องด้านในกว้างแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ใส่ของได้ด้วยเนี่ย ตรงนี้นิดนึงเนี่ย 899 บาทค่ะ หลุด QC มีจำนวนจำกัดนะคะ ขอคนรับได้นะ สินค้าซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีนะคะ เพราะว่าถือว่าดูไลฟ์แล้วยอมรับในตำหนิที่เน้งแจ้งแล้วนะคะ และด้านในคือมีช่องตำหนิคืออีกแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ จะโชว์ไงดี ตรงนี้มันจะมีรอยเลอะนิดหน่อย อยู่ข้างล่างค่ะ อยู่ตรงผ้า แต่ผ้าไม่ได้ขาดนะคะ ไม่ได้เป็นสะเก็ดแดงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม799 ค่ะเอาไปเลยน้องขนมจีบ มินิมี6เห็นรอยเลอะตรงเดี๋ยวนะ เห็นรอยเลอะตรงนี้ไหมคะ รอยเลอะคราบน้ำมันอีกแล้วค่ะ นิดนึง ลดให้เลยกับ 2,000 กับรอยเลอะคราบน้ำมันตรงนี้นะคะสะพายมาไม่มีใครสังเกตอยู่แล้วด้วยอะ่ะอย่างอื่นคือปกติทุกอย่างนะคะ ช่องล้วงช่องซิปมีค่ะ เนี่ยมันจะเป็นรุ่นเดียวที่เราใช้ผ้านี้นะคะ เป็นอีก feel หนึ่งของกระเป๋าฮาดารา ใบใหญ่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีใบลูกให้ใบลูกถลอกค่ะ เราลดให้เลยกับ 2,000 ค่ะ กับใบลูกนะคะ ที่ถลอกไปใบใหญ่เหมือนเดิมทุกอย่างฟังก์ชันสายยาวยังอยู่ในซีลนะคะ 799 นะคะ Light Carry 9 ค่ะ LC 9 ค่ะ เก็บตรงนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยค่ะ นี่เห็นไหม งานเก็บตรงนี้ไม่เรียบร้อยค่ะ ขอคนรับได้นะคะ ลดให้เลย 2,000 กว่าค่ะ ช่องใหญ่ซับในพรีเมียม ราคานี้เป็นราคาที่พรีเมียมหมายถึงแบบว่ารุ่นนี้รุ่น Prestige เป็นรุ่นที่พรีเมียมที่สุดของฮาดารามี 2 ซิปนะคะ หัวซิปตรงนี้มันหายไปค่ะ หัวซิปหายนะคะ แต่เรายังสามารถดันได้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกรุ่นนี้เนี่ยหรือลูกค้าจะไปเอาพวงกุญแจอะไรมาเกี่ยวมันก็ใช้งานได้ปกติมันอยู่ด้านในอ่ะ แต่เราลดให้เลย2,700อ่ะนะคะ2,600นอกนั้นโอเค แล้วก็ตรงนี้เย็บไม่เรียบร้อยนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นคือความพรีเมียมมาเต็มถือไปไม่รู้ว่ามีตำหนินะคะ คราบกาวเป็นเส้นเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเนี่ยเป็นเส้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น light carry ส่วนใหญ่ปัญหาจะเป็นคราบกาว เป็นการสีขาวอยู่แล้ว มันจะดูดสีดำมาจาก somewhere มองไม่เห็นใช่ไหม ราคาดีคุ้มที่สุดจริงๆค่ะ เย็บไม่ดีอ่ะเบี้ยวค่ะ ช่องเบี้ยวเล็กน้อย มันเบี้ยวลงมานิดนึง แต่นิ้งมองว่าอ่ะเห็นไหมคะ ช่องมันจะมีความเบี้ยวลงมานิดนึง พรีเมียมค่ะ วัสดุคุณภาพอะไหล่ต่างๆ พรีเมียมทุกอย่าง Prestige 51159 จาก 3,700 ลดไป 2,500 นะคะ กับความไม่สมมาตรตรงนี้ ซึ่งเอาจริงๆ ไม่มีใครมานั่งสังเกตว่ามันไม่สมมาตร มีแต่เราเนี่ยแหละ ทุกอย่างฟังก์ชันการใช้งานยังใช้งานได้ปกติ